เขาจิกกันนะครับจนเนี่ยครับ จิกก้นเขาเห็นอะไรแดงๆไม่ได้เลยครับสำหรับเจ้า ลูกไก่3สายพันธุ์นะครับ เขาจิกก้นกันจนตายเลยครับ เขา เห็น แดงๆไม่ได้นะครับเขาก็จะค่อยๆจิกค่อยๆจิก จนเจ้าตัวนั้นก็จะตายลงนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับจากไข่เกษตรชาวบ้านครับก็สำหรับวันนี้นะครับจ่าก็ มาสาธิตวิธีการที่เรา ตัดปากไก่หรือจี้ปากไก่นะครับก็ เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยลดในการที่เขาจะจิกกันตีกันนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับไก่ที่เราเลี้ยงโดยปล่อยธรรมชาติและเป็นไก่ที่ เราเลี้ยงเป็นไก่เนื้อหรือไก่ขุนนะครับก็เพื่อไม่ให้เขาจิกกันตีกันหรือว่าทำร้ายกันนะครับเราจะแก้ไขปัญหาก็โดยการที่เราจะจี้ปากเขาหรือ เขาเรียกว่าตัดปากไก่นั่นเองนะครับอุปกรณ์ก็มีนี่ครับ ก็มีเหล็กนะครับเหล็กแท่งนะครับก็ ถ้าสำหรับเป็นแบบฟาร์มแล้วเขาจะใช้แบบเครื่องนะครับอันนี้เราเลี้ยงน้อยในหลักร้อยตัวเราก็สามารถจี้ได้นะครับโดยวิธีบ้านๆนะครับโดยใช้เหล็กนะครับลนกับไฟตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยครับก็ใช้เตาไฟในการลน นะครับเพื่อที่จะ จี้ปากไก่นะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับ ก็สำหรับเดี๋ยววิธีการจี้นะครับเราก็เผาเหล็กที่เราเตรียมไว้ให้ร้อนนะครับแล้วก็จะนำไปจี้ปากนะครับ เมื่อเราเผาเหล็ก ร้อนแล้วนะครับเราก็นำลูกไก่มาเนี่ยนะครับ เวลาเราจี้ปากบนนะครับเราไม่ต้องจี้ปากล่างเนี่ยครับจับไว้อย่างนี้แล้วก็ จี้เขาอย่างนี้นะครับ นับ1 ถึง 3แล้วก็ปล่อยออกนะครับ ปากเขาก็จะ ดวงความร้อนแล้วก็จะ หดไปแบบนี้นะครับเพราะเวลาเขาจิกกันเขาจะใช้ปากด้านบนเนี่ยนะครับมันแหลมแล้วก็มันก็จะจิกนะครับแต่สำหรับ เดี๋ยวเขาโตขึ้นมันก็จะยาวขึ้นนะครับไม่ใช่ว่ามันจะทู่บือแบบนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้นะครับการจี้ปากไก่ ก็นี่นะครับเพื่อนๆเป็นไก่ที่ ได้จี้ปากแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับก็ถ้ามีจำนวนน้อยเราก็จี้เองครับเนี่ยครับ ปากเขาก็จะ ทู่ไปอย่างนี้นะครับเพื่อ ลดการจิกกันหรือการทำร้ายกันนะครับเวลาเขาโตขึ้นเขาก็จะยาวขึ้นมาอีกนะครับก็ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้เลี้ยงเป็นไก่ชนไม่ได้ เลี้ยงเพื่อตีกันนะครับก็เลี้ยงเพื่อเป็นไก่ขุนก็จี้ปากนี้เพื่อที่เขาจะได้ ไม่ทำร้ายกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับคงมีสาระ ดีๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ